สี่สิบนี้ บ่ายโมงแล้วนะโยมนะ ถ้าห้าสิบนี่บ่ายสอง หกสิบนั้นบ่ายสาม เจ็ดสิบบ่ายสี่โมงเย็นมันลมล่อแล้วไม่ไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายมันเข้าทำนองนั้นแหละ นี่เราก็ต้องดูกัน เรื่อง ทรัพย์สมบัติในโลกนี้เราก็หาตามหน้าที่ความดีที่จะเป็นทรัพย์สมบัติติดตามในโลกเบื้องหน้าเราก็ต้องทำกัน โลกเบื้องหน้าที่จะต้องเดินทางเสบียงในที่นี้ได้แก่ทานศีลภาวนาที่เราจะต้องเร่งเร่งรีบเร่ง รีบทำ ไม่ใช่ว่า เอาไว้วันนั้นก่อนเถอะเอาไว้นี้ก่อนเถอะบัดเดี๋ยว ย้ายบ้านไปอยู่ที่โน้นแล้วจึงจะเข้าวัดฟังธรรมนี่แหละ เขาเรียกว่าผลัดวันประกันพรุ่ง คนที่ผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นคนตายแล้ว